พอแต่มาฮอดสถานีปูซานแล้วก็สิพากันไปหาแนวอยู่แนวกินซะก่อนเนาะ ย้อนว่าเฮาคือยังบ่ได้กินหยังกะแต่เช้าเลยแหม ลุกกะแต่ตี 4 เนาะ เพื่อสิอาบน้ำแต่งตัวอิหยังแล้วก็คือตี 5 ออกจากบ้านมาตี 5 เพื่อสิมาฮอดปูซานก็คือแบบ 11 โมงกว่าพอดีแหม เพื่อไปต่อรถหม่องนั้นหม่องนี้เนาะ ก็คือ 11 โมงกว่าจั่งได้มาฮอดปูซาน ก่อนที่สิพากันไปหาแนวอยู่แนวกินก็สิมาแวะโอลิฟยังซะก่อนเนาะ เพราะเฮาก็คือสิมาหาแนวไปมาส์กหน้าแหม สิมาหาแผ่นมาส์กหน้า แล้วก็สิพากันแวะไปหาแนวกินเนาะ ว่าแล้วแนวกินก็คือถืกคักอยู่เด้ทุกคน ราคาคือบ่ได้แพงเด้ อันนี้คือถ้วยละ 10,000 วอนเนาะ คือจัดมากับพ่อบ้านคนละถ้วยคนละเมนูเนาะ ก็คือบ่ได้ซื้อคือกันเด้ สั่งมาคนละแบบแหม เพื่อลางแบบตัวใดมันแซ่บกว่ากันแบบนี้แหม ก็ซื้อมาลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าแต่ละเมนูเนาะคือบ่เคยกินจักเมนูแหม อันหนึ่งก็สิเป็นไข่เนาะ สิเป็นไข่ตุ๋นใส่ปลาทูน่า ส่วนอันหนึ่งนะก็สิเป็นแกงกิมจินั่นล่ะ ก็คือเมนูที่กินอยู่ตลอดนั่นล่ะ อีกเมนูหนึ่งเนาะ ก็เลยพากันสั่งมาคนละ 10,000 เนาะ ก็คือพอกินอยู่ละ มันก็คือแบบมันก็แซ่บอยู่แหม แล้วก็มีเครื่องคงเครื่องเคียงอีหยังให้เนาะ มันก็สม 10,000 วอนอยู่แหม มันก็บ่ได้แพงปานใด พากันกินข้าวอิ่มแล้วก็พากันเว้ากันเนาะ ว่าสิพากันไปเที่ยวต่อเลยเนาะ พอมาฮอดก็คือ 11 โมงกว่า เพื่อกินข้าวอีหยังแล้วๆ ก็ประมาณเที่ยงกว่านี่เนาะ ก็เลยสิพากันหาแผนเที่ยวก็ไปเที่ยวเลย เพื่อเป็นแบบเพื่อมันสิบ่เป็นการเสียเวลาแหม เพราะเฮาก็คืออยากไปเที่ยวให้มันได้หลายหม่องที่สุดเนาะ เพราะว่าลงมาเทื่อนี้แล้วก็บ่รู้ว่าเทื่อใดสิได้มาอีก จักสิได้พากันมาอีกหรือบ่ดอกว่า เบิ่งแล้วก็คือสิบ่ได้มาดอกเฮาว่า บัดนี้คือสิได้ไปหาเฮ็ดงานทางอื่นเนาะ ถ้าเกิดว่าได้ไปเฮ็ดงานแถวปูซานก็จึงสิได้ลงไปแหม แม่นแต่พากันกินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันไปหาหม่องเที่ยวซะก่อนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นปูซานสเตชันเนาะทุกคน ก็คือสิเป็นหม่องสถานีใหญ่มันนะแหม เฮาก็พากันมาลงรถอยู่ในนี้เนาะ พากันมาลงรถไฟอยู่นี่ จากนั้นก็สิพากันไปหาต่อรถไฟไปกันต่อเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือยังบ่ได้มีแผนที่อีหยังเด้ ย้อนว่าเฮาก็คือมาจากโซลแม่นบ่ เฮามาแต่โซลอินชอนแบบนี้ เฮาก็สิมีแต่พวกแบบแผนที่รถไฟอยู่ในโซลในอินชอนแบบนี้เนาะ ก็คือสิบ่มีแบบอยู่ในปูซานแหม เฮาต้องมาโหลดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่เฮาก็คือยังบ่ได้โหลดแอปนั้นมาเลย ก็คือพากันสุ่มไปเนาะ ก็คือพากันอ่านเดาๆ ไปนำอันนั้นล่ะ ก็คือพากันเบิ่งไปตามป้ายแล้วก็เดาไปเนาะ และสถานีต่อไปที่เฮาสิพากันไปนะ คือเป็นหมู่บ้านคัมชอน หรือว่าหมู่บ้านหลากสีเนาะ ก็สิพากันไปเที่ยวหม่องนั้นละก่อน เพราะว่ามันก็คือเป็นทางไปพอดีแหม ก็คือสิเที่ยวหม่องนั้น แล้วบ่รู้ว่าสิได้เที่ยวจักหม่องเด้ทุกคน ก็คือยังบ่จักเลย ถ้าเกิดว่าเวลามันได้ก็สิเที่ยวไปเรื่อยๆ ซะก่อนเนาะ ซ้ำฮอดค่ำ ซ้ำสิได้ไปฮอดหม่องพักแหม เพราะตอนนี้คือสิแบกสัมภาระไปเที่ยวทั้งสัมภาระแบบนี้เลยเด้ บ่แล้วบันไดก็คือหลายๆ แหม เป็นตาตุซาดพ่อบ้านเนาะ เฮาก็คือบ่ได้พากันเข้าลิฟต์เลยเด้ ก็คือพากันย่างขึ้นบันไดแบบนี้เนาะ กว่าสิฮอดข้างเทิงแบบนี้ก็คือสองชั้นสามชั้นแหม เพื่อสิออกมาจากใต้ดินได้เนาะ พ่อบ้านของเฮาลาวก็คือแบกกระเป๋าสัมภาระขึ้นไปแบบนี้เลย บ่แล้วก็คือเจ้าของย่างแต่กะโตก็ยังเมื่อยเนาะ คือจนได้ดมฮอดยาดมแหม กว่าสิขึ้นมาฮอดข้างเทิงก็ได้ บัดนี้พอเราพากันขึ้นมาฮอดข้างเทิงเนาะ พ่อบ้านของเฮาลาวก็เจ็บท้องเลยบัดนี้ กลับลงไปหาเข้าห้องน้ำอีกแหม บ่แล้วก็คือไปทางใดยากนำแต่ห้องน้ำพ่อบ้านเฮาก็ได้ ขาเพิ่นกลับขึ้นมารอบนี้เพิ่นคือได้ขึ้นลิฟต์มาเนาะ เพิ่นว่าบ่ไหวแล้ว ย่างดูหลายก็คือเมื่อยแหม บ่แล้วก็ไปลุ้นนำกันเนาะทุกคน ว่าเฮามาปูซานรอบนี้สิพากันได้ไปเที่ยวหนำใจคือจั่งที่ตั้งใจไว้หรือบ่เนาะ